ยังไงก็ บอกรอบแรกต้องบางๆหน่อย รอก่อน อันนี้ก็รอบแรกนะครับ เราก็จะพ่นบางๆหน่อย อันนี้ก็เป็นงานแก้นะครับ พอดีมันเป็นสี ที่พ่นแล้วลอกได้ คืออย่างน้อยมันก็ดีตรงที่ว่ามันจะไม่ต้องถาวรเราเบื่อเราอะไรเงี้ยเราก็ลอกได้เลย ก็ใช้เล็บจิกลอกอย่างเงี้ยแต่ความคงทนก็ทนพอสมควรนะครับผมมันก็ไม่ได้ลอกง่ายขนาดที่แบบเอา คือเราทำมาเนี่ย สามารถล้างรถแล้วก็ฉีดได้ ตามปกติเลยนะครับ นอกจากมันจะมีบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยบางมุมอันเนี้ยของผมคือ ตรง ซีวิกคำว่าเอ้ยตรงตัว C นะครับผมมันจะลอกตรงปลายๆตรงนี้ ใช่เนี่ยมันจะลอกตรงช่วงเนี้ย มันก็ลอกออกมาก็เลยผมก็เลยลองซื้อ สีที่เป็นสีดำด้านลอกได้ ในค่ายส้ม ลองมาซ่อมเองดูนะครับนี่มันก็จะเป็นงานประมาณนี้ เนี่ยใช่ เนี่ยมันก็จะเป็นงานประมาณนี้ ตัวนี้เป็นแรปนะครับเป็นงานแรปลมดำ ก็ ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางไปเลย เผื่อใครชอบ ประมาณนี้เดี๋ยว รอดูรอบ พอเริ่ม เซตตัวเดี๋ยวผมจะลงรอบ2นะครับ นี่ก็ใช้ตัวช่วย จะได้แห้งเร็วๆ โอเคครับ ส่วน ยี่ห้อที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวของบอสนี่นะครับผม เพราะว่า อย่างอันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแล้วก็ไม่ได้ขายด้วยก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูก็คือที่ผมเลือกส่วนใหญ่การเลือกใช้ของผมก็คือ ถ้าเป็น พวกประเภท ที่เราจะเอามา DIY หรือทำเองผมก็จะเลือกประเภทที่ว่า เหมือนประมาณว่า ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปก็จะเลือกแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เลือกแบบถูกมาก หรือแพงมากจะเลือกกลางๆแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามันมียี่ห้อที่เราพอจะคุ้นหูหรือแบบ ที่เราเคยได้ยินอย่างเงี้ยมันน่าเชื่อถือแบบมีมาเป็น10ปี20ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งดีถูกไหมฮะแต่ถ้าในกรณีที่เรา ไม่มียี่ห้อที่เราแบบรู้จักหรือยี่ห้อที่ มีชื่อหรือเราเคยได้ยินอย่างเงี้ยอย่างส่วนตัวผมเองผมก็จะ เลือกเป็นแบบ ดูในราคา ที่มันไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปเพราะว่าถ้าถูกจนเกินไปมันก็น่ากลัวถูกไหมครับหมายถึงว่าอันนี้ในกรณีที่เราไม่รู้จักยี่ห้อนะครับในการเราเลือกใช้พวก อุปกรณ์สินค้า DIY อะไรอย่างเงี้ยหรือเราเข้าไปดูรีวิวหรือตัวอย่าง ก่อนก็จะดีนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ผมก็ กำลังจะลงรอบสองครับ เมื่อกี้ก็ ทำบล็อก ตรงนี้เล็ก รอบข้างเล็กไปหน่อยพอเล็กไปหน่อย ละอองสีมันก็โดนเราก็ต้องมาคอยเก็บงานมากขึ้นอันนี้ก็จะทำให้มันเล็กลงเพื่อละอองมันน้อยเราจะได้เก็บงานได้ง่ายขึ้นนะ ก็ประมาณนี้ก่อน เปิดพัดลม อันนี้ผมก็แบบบ้านๆเลยนะ ก็จะลงเพราะว่าเดี๋ยวขอบนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บงานนะเพราะสีมันลอกได้อยู่แล้ว อันนี้ถ้าใส่ถุงมือใส่อะไรหน่อยก็จะดีนะครับนี่ก็ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ เพื่อนๆเมื่อกี้ที่สีที่โดนนิ้วผมอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยมันก็จะลอกง่ายมันเป็นสีที่แบบลอกได้อยู่แล้วเนี่ย มันจะไม่เหมือน สีทั่วไปมันจะเป็นสีแบบ ลอกได้นะครับ เนี่ยมันก็มาเป็นแบบ เป็นแผ่นเลย มันก็จะ นี่ครับมันก็จะประมาณนี้ นี่อย่างเงี้ย เนี่ย ครับมันก็จะลอกเป็นแผ่นอย่างนี้นะโอเคครับผม เดี๋ยวผมก็จะเก็บ ผมจะ ไล่เก็บตามมุมแบบนี้แล้วกันนะ เนี่ย จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บงานก่อน อันนี้หลังจากที่ ผมพ่นเสร็จนะ <laughs> พอดีมันก็ยังมี โอ้เมื่อกี้เก็บงาน ก็ค่อนข้าง ยากพอสมควรนะ ตัวสีที่มันเป็นส่วนเกินมาอะไรอย่างเงี้ย และที่เจอปัญหาอย่างนึงคือเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองมองดีๆมันจะมีแบบ เขาเรียกอะไรอะสีส่วนเกินอะที่มันเนี่ยมาตามเนี้ย ตอนแรกมันเช็ดก็เหมือนจะเช็ดไม่ออกนะมันเป็นรอยคราบๆนะ ผมก็เลยลองเอา น้ำยาเคลือบสีทั่วไปอะลองเอามาเช็ดดู ก็ไม่หายก็เลยลองเอาน้ำยา ที่มันเป็นตัว ลบคราบ ริ้วรอยแบบบางๆเนี่ย ของ 3M ไอ้เจ้าตัวนี้ ที่ผมเคยมีอยู่แล้ว ดีขึ้นนะพอใช้ตัวนี้ดีขึ้นเลยนี่ก็คือแบบ ตอนแรกมันจะเยอะกว่านี้แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ก็มัวแต่แก้อยู่ว่า ก็กะเนี่ยให้ดูทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้หน้าถ่ายไว้เหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไร นี่มันก็ ลงมาเยอะแล้วก็เหลือเนี่ยเหลือนิดๆเนี่ยจะมอง เนี่ย มันจะเห็นมันนิดๆก็คืออย่างนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับอันนี้ผม มารีวิวนี้ก็ไม่ได้ จะมาอวดความรู้หรือ เทคนิคอะไรเพราะผมก็ไม่มีเทคนิคหรืออะไรก็คือถ่ายให้ดูนี่เพื่อแชร์กันเฉยๆว่าระหว่างที่ผมลอง ทำ จริงๆโดยที่แบบไม่มีประสบการณ์อ่ะก็คือแบบซื้อมาทดลองเองใช้เองอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะเจอปัญหาอะไรบ้าง ซึ่ง เนี่ยระหว่างทางถ้าเนี่ยอย่างที่ผมเจอก็คือหนึ่งการเก็บงานก็ ค่อนข้างยากนะมันตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง เก็บแบบเราต้องดึงลอกแล้วตามซอกอย่างเงี้ยมันก็เก็บงานยากอยู่พอสมควรแล้วก็เนี่ยพวกละอองสีอีก ที่มันออกมามันก็เหมือนแบบ มันก็ไม่ได้เช็ดง่ายแบบ ขนาดนั้นแต่ถ้ามันเป็นแผ่น ถ้ามันเป็นแบบ เป็นแผ่นๆน่ะดึงออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะง่ายแต่พวกละอองอ่ะละอองบางๆอ่ะ นั่นแหละมันจะค่อนข้างยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อนๆที่ มีประสบการณ์นะครับก็สามารถแนะนำได้นะเนี่ย หมายถึงไอ้คราบที่มัน เนี่ยยังหลงเหลืออยู่ว่าเอ๊ะเขาต้องถ้าเป็นสีประเภทนี้เนี่ย เป็นสีพวก สียางนะครับเนี่ย เป็นสียางลบได้แบบเนี้ย เขาใช้อะไรทำความสะอาดกัน หมายถึงว่า คราบส่วนเกินหรืออะไรเงี้ย ใช้อะไรทำความสะอาดมันถึงจะเก็บงาน ได้ดีกว่านี้ได้เนียบกว่านี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ก็ลองตัดสินใจดู แต่สำหรับผมผมคิดว่า ก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะ คิดว่าต้องให้ ช่างแบบมีประสบการณ์อย่างเงี้ย ทำน่าจะโอเคกว่ามันต้องเก็บงาน มันรายละเอียดมันเยอะอย่างเงี้ย ถ้าพ่นตัวเนี้ยมันรู้สึกว่ามันจะพ่นยางได้นะครับ แต่ถ้าพ่นยางหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่า มันน่า จะง่ายกว่านะ น่าจะง่ายกว่า แล้วก็ งานมันอาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดพวกเป็นตัว อักษรแบบเนี้ยเนี่ยที่มันจะต้องเข้ามุมเข้าซอกเล็กๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ บางคนอาจจะมีฝีมือหรืออะไรอย่างเงี้ย ฝีมือก็ประณีตก็ ลอง กันดู แต่ว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะเนี่ยก็ระวังในเรื่องของ สีเนี่ย การกัดของสีหรือ ลบคราบอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวขอรอคำแนะนำ อีกทีหนึ่งนะ ผมก็ไม่มีข้อมูลเชิงลึกอะไรมาก อันนี้ก็รีวิวเท่าที่รู้หรือกันเท่าที่เห็นนะครับ มีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีนะครับผม ครับ สวัสดีครับ ผมมาย้อนดูคลิปที่ลงไป ก็รู้สึกว่าคลิปที่นำเสนอไปดูไม่ค่อยเรียบร้อย ผมคิดว่าผมน่าจะ หาเทคนิคแล้วก็การปรับปรุงได้ดีกว่านี้ ผมก็เลยทำการแก้ไขเป็นใน part ที่ 2 ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ ส่วน part แรกก็ดู เป็นประสบการณ์ว่าปัญหาจะเจออะไรบ้างนะครับผมครับ สวัสดีครับ